สวัสดีคุณผู้ฟังด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีคุณโตด้วยครับ สวัสดีครับ วันนี้เราเป็นพิธีกรคู่กันครับ
สวัสดีครับ
คุณโตครับ เมื่อวานนี้ผมไป เจอสาวคนหนึ่งครับ
ครับผม
แล้วผมก็เดินเข้าไปครับ
ครับ
ผมก็เลย
เดินเข้า
ไป ขอเบอร์เขาอะครับ
ครับแล้วเขาทำยังไงครับผม
ผมบอกว่าน้องน้อง ขอเบอร์หน่อย มีเบอร์ไหม เขาก็ตอบกลับมาครับ
อ่า
คุณโตครับ
ครับตอบกลับมาว่า
ตอบมาว่า มีบ้างเวลาไม่ได้นอน เบอร์
อ๋อครับ
เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับคุณโตครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญครับ
ครับผม
เป็นนักธุรกิจพันล้านครับ
ครับ
เป็นเจ้าของธุรกิจ
บ้านเขา ครับ ตำลึงครับผม
ปลูกตำลึงใช่ไหมครับ
ครับผมพันล้านครับ
ทุย
ครับก็พบกับเขาครับคุณอิทธิกรบุญมีมาครับผม
สวัสดีครับคุณอิทธิกรครับ
สวัสดีครับ
วันนี้คุณอิทธิกรมีเรื่องประสบการณ์อะไรที่น่าสนใจมาเล่าให้พวกเราสองคนได้ฟังกันครับคุณครับ
มันเป็นประสบการณ์คนหัวลุก เป็นประสบการณ์ตรงครับ เกิดขึ้นกับผมเองครับ
สังเกตจากหัวคุณแล้วนะครับ ไม่น่าจะมีให้ลุกเลยนะครับ เพราะคุณเป็นคนหัวล้านนะครับ
คือเรื่องเกิดมาจากครับเมื่อเท้าฟาร์มให้ฟังก็ เมื่อ3-4 ปีที่แล้วครับ ผมได้มีโอกาส พูดง่ายๆว่าผมค้าแข้งนะครับฟุตบอลอยู่กับ สโมสรหนึ่งนะครับ
ครับผม
บอกให้ก็ได้ว่าอยู่ในหัวหินนะครับ
ครับ
ครับ เรื่องคือว่า ผมได้ก็เช่าอพาร์ตเมนต์อยู่อะครับ ครับช่วงเดือนแรกก็พักปกติไม่มีอะไร พอดีวันนั้นนะวันที่เกิดเรื่องอะครับ มันเป็น วันทำงานของผมอะครับแล้วผมก็ซ้อมฟุตบอลด้วยกลับบ้าน ก็ดึกแล้วครับประมาณกับจะตี
ครับ
1แล้วครับ
ครับ
แล้วอยู่ดีๆก็เดินแต่ว่าทางเข้าอพาร์ตเมนต์นะครับ ก่อนที่จะไปถึงตัวประตูใหญ่อะครับประตูทางเข้าอะครับ มันจะมีเป็นตอก ยาวๆอะครับ เดินเดินไปผมก็เดินไปสักพักก็ไม่มีอะไร
ครับ
เดินไปทีนี้ มันรู้สึกอยู่ดีขนก็ลุก
ขนลุก
บูบบูบอะครับครับ
คุณ ปวดท้องหรือเปล่าครับ
ไม่ครับขนก็ลุก
หรือมีอาการอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่ครับ ครับอยู่ดีขนก็ลุกแล้วทีนี้มัน ผมก็เดินไปปกติอะครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มันก็ไม่มีอะไรนะ แต่ว่าทางมันเป็นตอกมันมืดอะครับ จนมาถึง จะเข้าทางข้างในครับ เพื่อไปถึงประตูใหญ่ครับ ตรงขวามือเนี่ย ก่อนจะถึงเนี่ย มันจะมีกระจกบานใหญ่อะครับ อยู่อะครับ ทีนี้กระจกบานใหญ่อยู่ ผมก็เดินผ่านทีนี้ช่วงเวลาแวบที่เดินผ่านนะครับ
เจออะไรครับ
ผมรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างอะครับ แต่ว่า ตรงนั้นน่ะเหม็นเหม็นมากครับเหม็น ไม่รู้จะ
กลิ่นมันยังไงครับสามารถอธิบายได้ไหมครับ
กินมันตุมากครับ ผม
กลิ่นตีนคุณหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับ ผมก็เลยเดิน กลับหันหลังไปเพื่อให้แน่ใจว่ามันคืออะไรในสิ่งที่ผมเห็นครับ พอผมหันไป ผมพูดไม่ออกอะครับ
ทำไมครับคุณเจอวิญญาณอะไรลี้ลับหรือเปล่าครับ
มัน ไม่เหมือนวิญญาณนะครับ
มันคืออะไรครับ
แล้วผมก็รีบวิ่งขึ้น ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับมันคืออะไร เพราะว่า มันเต็มกระจกเลยครับ ผมก็รีบขึ้นวิ่งขึ้นไปนอน ทีนี้ตอนเช้า ก็ไม่มีอะไร ตอนเช้าตื่นมาก็เจอแม่บ้านลงมาเจอแม่บ้าน แม่บ้านก็มาถามผมว่า เมื่อคืนเจอใช่ไหม ตรงกระจกอะ
หืม
ผมบอกป้ารู้ได้ไงครับ ใช่ผมเจอครับ
แสดงว่า แม่บ้านก็ต้องเคยเจอก่อนหน้านี้คุณ
ครับ เพราะว่าป้ารู้ได้ยังไงครับว่าผมเจอ ก็คุณเข้ามาดึกกับคุณก็น่าจะเจอแหละ ว่าป้าครับแล้วสรุปมันคืออะไรครับ ก็ เนี่ย ป้ายังโดนเจ๊เจ้าของอพาร์ตเมนต์ด่าเลยอ่ะทำไมอะป้า มันมีอะไรเหรอ ป้าไม่รู้เหมือนกันว่าใครเอาขี้มาละเลงไว้ตรงกระจกอะหนุ่ม <laughs> แล้วหนุ่มก็ไม่มาบอกป้าเนี่ย ป้าก็เลยโดนด่าเลยทำความสะอาดไม่ทันเนี่ย
ไอสัตว์เจอขี้ ไอ้เหี้ยขี้เต็มเต็มเลย
เฮียกูจะเล่าทำเฮียในเรื่องขี้
โอ้ย
น่ากลัวซะเหลือเกิน้
อย่างนี ผมต้องให้ลุงแอนนาด่าสักหน่อยละ
สักยักอะไรสักติง
ขอบคุณครับ
ไอ้เฮียเรื่องขี้